สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมามาร์คผิวขาวใสภายใน 1 สัปดาห์กันนะคะ สูตรนี้เราจะใช้มะเขือเทศและมะนาวนะคะเขาจะไม่มีสารเคมีตกค้างเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะคะสำหรับตัวแป้งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขายังจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานินเช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะ เราจะใช้ประมาณสัก 3 ช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นมะเขือเทศนะคะ สามารถใช้เป็นมะเขือเทศสดแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นน้ำมะเขือเทศสำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับตัวมะเขือเทศนะคะ เขาจะมีวิตามินซีสูงนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ใช้แต่เนื้อข้างในของมะเขือเทศนะคะ ขูดออกมาให้กะปริมาณประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ มะเขือเทศลูกประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณสักครึ่งลูกก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะ หรือใครที่แพ้น้ำมะนาวก็สามารถใช้เป็นวิตามินซีสำหรับบำรุงผิวก็ได้ค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะสำหรับตัวน้ำมะนาวนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำและทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
สูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อนๆสามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ มาร์คที่ใบหน้าได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะสูตรนี้นะคะสามารถมาร์คให้ทั่วใบหน้าและลำคอให้เรียบร้อยนะคะ มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ ระหว่างมาร์คจะรู้สึกว่าผิวจะแห้งๆตึงๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ